สวัสดีครับผมบีร้านห่อใหญ่อะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับสินค้าใหม่ๆของทางร้านเราที่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมโดยหลักๆเลยอะครับนะ สินค้าของเรามีอะไรบ้างเบื้องต้น เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมจะพามาดูสินค้ากลุ่มแรกของผมนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับอะไหล่เครื่องนะครับอะไหล่เครื่องเนี่ยประกอบไปด้วยชิ้นส่วนเครื่องหลาย ๆ อย่างที่เป็นของใหม่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอะไหล่เครื่องเรามีอะไรบ้างนะครับนะเรามาดูที่กลุ่มแรกกันนะครับ ก็คือกลุ่มอะไหล่เครื่อง อะไหล่เครื่องนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเครื่องยนต์นะครับ ไม่ช้าก็เร็วยังไงก็ต้องเสียเกิดการสึกหรอจากการใช้งานนะครับ เรามาดูเลยหลักๆอะไหล่สินค้าที่มันชอบเสีย ฝาสูบนะครับ ฝาสูบนะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่นไมตี้นะครับ ฝาเก่า ฝาเปล่า ฝาครบนะครับ ฝาติดวาล์วนะครับนะ อันเนี้ยคืออะไหล่หลักๆ ที่ว่าอะไหล่เครื่องยนต์ชอบเสียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก D-Max ที่กำลังมาแรงนะครับยูโร3ยูโร4นะครับ ข้อเหวี่ยงนะ มังกรทองนะ จุดอ่อนของเครื่อง 4JA 4JB เลยครับ คราวนี้เรามาดูนะ ฝาครอบวาล์วสินค้าที่ขายดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกวีโก้พลาสติกนะครับนะ อันนี้คือมาเดิมๆจากรถวีโก้เลยนะ เบิกศูนย์มาเป็นพลาสติกหมด เรามีทำเป็นฝามีเนียมนะครับนะ เอาไปใส่ได้เลยนะ มีแถม ยางฝาวาล์วให้ ครับ แต่ว่าแต่พวกรุ่นวีโก้นะครับ แม้แต่พวกรีโว นาวาร่านะครับ เราก็มีนะ ปั๊มน้ำมันเครื่อง 4JA นะครับ เวลา fix ใหม่นะครับ ตรงช่วงท่อนล่างนะ ควรเปลี่ยนเลย พวกตระกูลมังกรนะครับ ลงมาไล่ไปถึงพวก oil cooler รุ่นต่างๆ New Shape ตัวนี้คือรถหมดไปแล้ว แต่เรายังเอามาขายอยู่ กันลูกค้าหาอะไรไม่ได้นะ ฝาหน้าเครื่องไม่ว่าจะเป็น 2TR Navara D-Max Vigo นะครับ เช็คมาได้เลยนะไปถึงพวกตัวปั่น power Inter นะครับ โมโบ แล้วก็ flywheel นะครับ flywheel นะครับ ทุกวันนี้ปัจจุบันคือจะเป็น flywheel ของเราจะทำมาเป็นรุ่นชั้นเดียว พวก BT 50 Navara ชั้นเดียวนะครับ โดยปกติรถเบิกศูนย์มาจะเป็น flywheel 2ชั้น เอา flywheel รุ่นชั้นเดียวไปใส่จบ ไม่มีอาการดังไม่มีอาการหอนนะครับ ไปถึงติดตั้งได้เลยเราแถมอุปกรณ์ให้นะครับ อันนี้คือในส่วนของอะไหล่เครื่อง เดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไหล่เกียร์นะครับผม
We could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. Wish we could turn back.